ไปดูเรื่องของพาณิชย์จังหวัดพัทลุงนะคะที่บุกจับผู้ที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินราคาภายในงานวันสตรีสากลซึ่งจัดขึ้น โดยทางด้านเจ้าที่ค่ะได้มีการส่วนที่กำลังเข้าไปบุกจับนะคะผู้ที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยค่ะภายในบริเวณงานวันสตรีสากลซึ่งจัดขึ้นภายในงานแสดงสินค้านะคะประจำปีนี้ซึ่งจัดขึ้นบริเวณถนนทางเสด็จอยู่ติดกับศาลากลางจังหวัดเลยค่ะโดยเปิดจำหน่ายมาตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมถึง 21 มีนาคมนี้โดยเจ้าที่นะคะได้มีการประสานทางกรมน.จังหวัดและก็ชุดสืบสวนค่ะพร้อมเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องวางแผนล่อซื้อการจำหน่ายหน้ากากอนามัยดังกล่าวจากร้านค้าที่ออกบูธภายในงานซึ่งพบว่าการล่อซื้อดังกล่าวนะคะสามารถจับกลุ่มเจ้าของแผงร้านที่ขายสินค้าเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดและเป็นผู้ขายหน้ากากอนามัยดังกล่าวโดยขายหน้ากากอนามัยนะคะในชิ้นละ 17 บาทซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมพร้อมของกลางและก็เงินล่อซื้อรวมทั้งหน้ากากอนามัยที่ยังไม่จำหน่ายแก่ลูกค้าอีกประมาณ 50 ชิ้น จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเจ้าของร้านได้มีการสั่งซื้อหน้ากากอนามัยค่ะมาจำนวน2กล่องจากกรุงเทพนะคะในราคาสูงเมื่อนำมาจำหน่ายภายในงานเนื่องจากเป็นที่ต้องการของลูกค้าค่ะจึงต้องนำมาขายในราคาที่สูงเพื่อเอากำไรเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการนำตัวพร้อมของกลางส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินราคาตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดเอาไว้ค่ะ